ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์วิญญาณแห่งป่านะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 8 ของอีเวนต์แล้วนะคะ เหลือเวลาให้เราได้เล่นอีเวนต์อีก 2 วันกับอีก 20 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 40 นาที เรายังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ ขั้นที่ 6 ก็ยังขาดอีก 100 กว่าเลยกว่าจะผ่านนะคะ พลังรวมอยู่ที่ 666 นะคะ พลังที่แนะนำอยู่ที่ 852 อุปกรณ์ฮีโร่ก็อัพส่วนหัวและส่วนตัวอยู่ที่เลเวล 57 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านของตัวละครนะคะ ที่เราสร้างให้กับน้องนักลอกเปลือกไม้กำยำนะคะ ได้สร้างเสร็จไปแล้ว นี่เลยบ้านเป็นแบบนี้นะคะ บ้านฟางหลังเล็ก อันนี้ก็เป็นตัวละครนะคะ นักลอกเปลือกไม้กำยำ นี่ยืนอยู่นี่ บ้านหลังเล็กมาก ส่วนนี้ก็ร้านค้า ส่วนอันดับ community นะคะ ก็ไม่ค่อยได้กดเลย ก็คิดว่ายังอยู่ใน top 100อยู่นั่นแหละ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนชุดให้ Sweetie Belle นะคะ เป็นชุดขั้นที่ 3 นี่ อันนี้ชุดขั้นที่ 2 ใช่ไหม ต่อไปชุดขั้นที่ 3 มาดูว่าจะแตกต่างจากเดิมยังไงนะคะ นี่เพิ่มที่ส่วนเท้าขึ้นมานะคะ เป็นสีเงินเงินแบบนี้สีเทา โอเค เปลี่ยนชุดให้น้องเรียบร้อยแล้ว เสียดายวันนี้ไม่ค่อยได้กดเกมนะคะ งานเยอะ ไหนมาดู Sweetie Belle ซิ นี่ น่ารักมากเลย อันนี้ก็เป็นคุณพ่อนะคะ มาดูอันดับ community กัน โหลดเสร็จแล้วนะคะ ขนาดว่าเราไม่ค่อยได้กดนะ เราก็ยังอยู่ในอันดับที่ 27 ถือว่าเป็นอันดับที่สูงอยู่พอสมควรนะคะ โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้มาอัปเดตสั้นนิดนึงเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะไม่ค่อยได้กดเกม ก็คิดว่าตัวเองจะผ่านขั้น 6 แล้วแหละ แต่ว่างานมันเยอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้กดเกม ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ หวังว่าจะผ่านขั้น 6 แล้ว ใครที่ผ่านขั้น 6 วันนี้แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ เหลืออีกแค่ขั้นเดียวเอง แต่เราก็ต้องต่อสู้ไปอีกยาวนะคะ ไม่เป็นไร เหลือเวลาอีก 2 วัน 20 ชั่วโมงจะพยายามให้ผ่านนะคะ ถ้ามันดูทรงเหมือนกับว่าจะไม่ผ่านจริงๆ ก็อาจจะได้ซื้อผู้ช่วยเพิ่มนะคะ ก็บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ